สวัสดีครับ ผมแสงอาทิตย์ เพชรเรืองศรีนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวเลส64นะครับ นี่ครับเป็นเลสรุ่นนี้นะครับ เพิ่งจะออกได้ประมาณ2หรือ3วันนะครับนี่เป็นเลส64นะครับ อันนี้ผมแกะซีลไปแล้วนะครับผมแกะไปแล้วนะครับ อันนี้จะมารีวิวให้ FC ได้ดูกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยนะครับ ไม่ต้องลุ้นแล้วล่ะเปิดให้ดูเลยแล้วกัน นะครับจะได้รู้ว่า กล่องเป็นแบบไหนนะครับกล่องสวยนะครับกล่องสวย เปิดออกมาเลยแถมแถมแถม อันนี้เป็น กระไหลทองนะครับ ดูด้านหลังครับด้านหน้ายังไม่ให้ดูนะครับเดี๋ยวเอาไว้ลุ้นนะข้างหน้าดีกว่า นะครับ อันนี้เป็นกระไหลทองต่อโค้ดนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ สวยๆดูด้านหน้าครับผมต้องดูด้านหน้านะครับถึงจะสวย เปิดออกมาแล้วแพมแพมแพมนี่ยาม่วงครับยาม่วง เห็นไหมครับ ยาม่วง ขอบดำนะครับ หน้ากากน่าจะเป็นชุบนะครับลงยาจีวรนะครับ จริงๆมันจะมาอยู่ในถุงซองแบบนี้นะครับอันนี้ก็ทำมาดีนะครับเนี่ยถุงซองแบบนี้เนี่ยกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ย ทำมาดีมากเลยอันนี้นะครับเนี่ย เราจะไม่รู้ด้วยว่าเราจะได้เนื้ออะไรนะครับอยู่ข้างในนี้ เนี่ยเห็นไหมครับมันออกมาแบบสวยเลยเนี่ย นี่ ดูครับดู สวยสวยนะครับยาม่วง ยาม่วงไง ก็ยังดีนะครับที่ผมได้ยาม่วงอันนี้เป็นพื้นดำนะครับ ยาม่วงเนี่ยมันจะไม่ลอกนะครับไอ้ตรงนี้แถบนี้จะไม่ลอกนะครับ ยาม่วง ชุบถ้าเป็นชุบนะ แต่ถ้าสายนี่ลอกแน่นอนนะครับลอกแน่นอนแต่สายเราเปลี่ยนได้นะครับ ถ้าเป็นชุบพวกชุบพวกอะไรจะลอกหมดเลยนะ ถ้าชุบตรงนี้เป็นชุบเนี่ย ลอกนะครับถ้าเป็นยาม่วงจะไม่ลอกเนี่ยครับแบบนี้ เนี่ยแบบนี้ก็ยาม่วงจะไม่ลอก ใส่ยังไงก็ไม่ลอกนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ FC ดูกันดีกว่าพูดเยอะ เห็นไหมครับดูอีกทีนะครับดูอีกที เลขโค้ด436นะครับงวดนี้นะครับแล้วงวดหน้านะครับ นี่สวยๆนะครับ โอ้มีรอบนี้ผมได้ ทั้งยาม่วงทั้ง กระไหลทองยาฟ้านะครับลงยาฟ้าผมได้มานะครับ รอบนี้ถือว่าโชคดีถือว่าดวงดีนะครับรอบที่แล้วนี่ผมได้ชุบหมดเลยโอ้ลอก ใส่ได้ 4-5 วันลอกหมดแล้วครับ ดูหน้าหลวงพ่อนะครับโอ้เดี๋ยวต้องส่องให้ดูนะครับ ชัดหรือเปล่านะ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ ไฟไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ เอาแค่นี้ก็พอเนาะ <laughs> ลงยานะครับไอ ลงยาจีวรนะครับ หน้าเสือ หน้าเสือดุดัน ก็ถือว่าสวยงามนะครับอันนี้เป็นขนาด4 บาทนะครับขนาด4 บาท อันนี้4 บาทนะครับเดี๋ยวให้ดู อันนี้ก็จะเป็น สยบไพลีนะครับ อันนี้เป็นขนาด3 บาท อันนี้เป็นหน้ากากทองขาว นะครับ อันนี้เป็นหน้ากากทองขาว นะครับ อันนี้น่า3 บาทนะครับอันนี้น่าจะเป็นอันนี้4 บาทอันนี้3 บาท3 บาทนั่นแหละ อันนี้3 บาทนะครับ ก็สวยๆครับผมแค่กล่องก็สวยแล้วครับ แค่กล่องก็สวยหรูแล้วเนี่ยโอ้ นะครับก็ขอจบวิดีโอนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็รอ เลทรวยพญาไก่นะครับกับเลทพันล้านสองนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้นะครับสวัสดีครับ